สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พามาชมบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับ โรงจอดรถนะครับจะได้2คันนะครับผม หลังใหญ่มากๆนะครับ หลังคาก็จะเป็นวัสดุเป็นเมทัลชีทหุ้มฉนวนนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ แถมให้เยอะมากนะครับ ไฟหัวเสานะครับ แล้วก็ไฟโรงจอดรถเนี่ยอีก4หลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโรงจอดรถเราก็ยังปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ ห้องโถงนะครับก็กว้างขวางนะครับ ฝ้าหลุมตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้หลายสีนะครับผม เป็นสีม่วงอ่อนนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับผมเป็นสีม่วงนะครับ หลอดไฟนะครับผม ในส่วนของห้องโถงเนี่ยจะกว้างมากครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อมาอย่างห้องครัวนะครับ ส่วนห้องครัวเนี่ยเรา ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของตัวบ้านเลยนะครับ ผมจะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ใช้บานซิงค์อย่างดีนะครับผม ครับบานซิงค์อย่างดีนะครับ กล่องใส่ของนะครับ ที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่เตาแก๊สนะครับผม เตาแก๊สนะครับ มีให้2หัวแล้วก็ฮูดดูดอากาศนะครับ แล้วก็ที่ล้างจานนะครับผม ห้องครัวก็ สวยงามนะครับ น่าใช้นะครับผม ดูห้องโถงอีกทีหนึ่งครับ ห้องโถงนี่กว้างมากนะครับ ครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนส่วนที่3นะครับผม ครับ ประตูนะครับ แล้วก็ใช้เป็นประตูโมเดิร์นนะครับผม แล้วก็ลูกบิดนะครับผม ใช้ยี่ห้ออย่างดีเลยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนของห้องโถงเนี่ยเราก็จะมีการเดินปลั๊กไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีจุด ต่อสัญญาณเคเบิลทีวีไปให้ด้วยนะครับ มาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับผม สุขภัณฑ์ที่เราใช้นะครับ ก็คือจะเป็นของ American Standard นะครับ นี่เลยครับผม ชักโครกเป็นชักโครกตัวใหญ่นะครับผมซึ่งราคา ค่อนข้างแพงนะครับ เราก็จัดให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ห้องน้ำในส่วนของข้างบนนะครับ เราจะสังเกตว่าบริเวณตรงนี้นะครับเราซ่อนไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อลูกค้าแบบว่าอยากได้ feel เป็นแบบ สไตล์โรงแรมรีสอร์ทนะครับผมเราก็จัดให้นะครับ โดยเที่ยงเนาะอันนี้ กลางคืนจะเห็นชัดนะครับผม แต่ถ้าเราไม่อยากเปิดแล้วก็เปิดสวิตช์อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไฟ ปกตินะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับผม ประตูก็เป็นประตูโมเดิร์นนะครับ สวยหรูนะครับลูกบิดก็เป็น อย่างดีนะครับผมโซเล็กนะครับ เข้ามาอีกห้องนอนหนึ่งเป็นห้องนอนใหญ่นะครับเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอห้องน้ำกันนะครับ ตรงนี้เราก็ซ่อนไฟให้เหมือนกันนะ เนี่ยครับ สำหรับลูกค้าที่อยากเปิดไฟเบาๆเวลากลางคืนอะไรเงี้ยครับหรือว่ากลางคืน เป็นคนแบบไม่ชอบนอนปิดไฟเนี่ยก็สามารถเปิดไฟในห้องน้ำไว้ได้เป็นไฟหรี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนห้องนี้กว้างมากนะครับแล้วก็มีฝ้าให้ด้วยนะครับ ฝ้านี้ครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้3สีเหมือนกันนะครับม่วงอ่อนเหลืองนะครับผม ม่วงเข้มนะฮะ นะครับด้วยราคาที่เราขายเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับผม